Bass in your face.
สำหรับ เอฟ ซี บริษัทธอร์ออโต้นะครับก็วันนี้นะครับผมนะครับมาซื้อทองนะครับเพื่อเอาไปแจกให้กับสำหรับ เอฟ ซี แฟนเพจนะครับที่จะเป็นแฟนตัวยงนะครับใครที่ติดตามชมเพจธอร์ออโต้อยู่นะครับก็อันนี้คือทองที่เราซื้อนะครับแล้วก็จะเอานำไปแจกนะครับตามที่เราไลฟ์สดกันไว้ตอนเย็นนะครับติดตามชมนะครับว่าใครจะได้รับนะครับสร้อยคอทองคำนะครับสองเส้นนี้นะครับเดี๋ยวติดตามชมกันครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนทออโต้นะครับ นะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับนะวันนี้ผมมีรถตู้นะผมบอกเลยว่าเป็นรถตู้ วี ไอ พี แล้วเบาะ วี ไอ พี นี่สวยมากสำหรับคันนี้นะใครที่กำลังมองหาตัว Toyota Commuter นะครับเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับวันนี้ผมมีปี สิบสอง เข้ามานะครับด้านหลังของผมนะครับคันนี้นะรถเข้ามาใหม่เลยนะครับแต่ก่อนพาไปชมนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับคันนี้คือ Toyota Commuter สองจุดห้า นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับฟังดีๆนะ Commuter สองจุดห้า ปี สิบสอง นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน กิโล นะครับไมล์หนึ่งหกแปดนะได้รถเบาะ V สิบที่นั่งนะครับเป็นสามแถวสิบที่นั่งสวยๆไปเลยนะครับสำหรับใครสนใจคันนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาตามเบอร์ด้านล่างได้เลย นะครับแน่นอนนะรถตู้ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นกระแสค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าจะหารถตู้ที่เป็นเบาะ วี ไอ พี แบบนี้ได้จากไหนนะครับได้จากที่นี่เลยธอร์ออโต้นะครับนะมาดูเลยนะครับคันนี้เป็นรถปีสิบสองนะครับตัวกระจังหน้าจะไม่เหมือนตัวปีสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะครับกระจังหน้าเขาจะเป็นแบบเก่า นะครับเป็นแบบเส้นยาวอย่างนี้นะยังไม่ได้เป็นหน้ากันดั้มนะครับคันนี้คือ commuter ปีสิบสองนะรถเพิ่งเข้ามาใหม่ นะครับรถสวยๆเดิมๆนะครับรถก็มีเก็บงานกันชนมาบ้าง นะครับเพราะว่ามันจะเป็นสะเก็ดหินนะนี่ก็แจ้งตรงๆเลยนะครับไฟหน้าไฮโดรเจนไฟตัดหมอกมีให้ นะครับ อุปกรณ์ปิดหูลงหูลากเดิมครบหมดนะครับคือหลักๆคันนี้ที่ซีจะได้ไปคือได้ตัวรถที่มีราคาถูกนะ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับแล้วก็ได้รถพร้อมใช้งานคือเป็นเบาะ วี ไอ พี นะครับ นะรถเดิมสวยแบบนี้นะติดต่อเราธอร์ออโต้ได้เลยนะครับด้านหน้าปีสองก็จะเป็นตัวก่อน minor change นั่นเองนะครับพอมาถึงด้านข้างนะครับถึงเป็นตัวปีสิบสองแต่ว่ากระจกเนี่ยปรับพับไฟฟ้านะครับปรับพับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับแล้วก็ติดฟิล์มมาแล้วรอบคันนะครับหลังโครงหลังคาอะไรนะไม่มีบุบ นะครับสีสวยๆนะคันนี้นะครับแล้วได้ล้อแม็กไปด้วยนะนะครับได้ล้อแม็กนะครับรัดด้วยยางมิชลินนะครับปี สองพันยี่สิบนะแม็กเป็น two-tone นะครับตัวนี้เป็นดิสคู่หน้านะครับเป็นดิสคู่หน้าตัวแม็กเป็นสีดำนะครับแล้วก็ปัดหน้าเงาอย่างนี้นะครับ ยางปียี่สิบยางมิชลินนะเหลือๆสำหรับคันนี้ นะครับและด้านข้างก็เป็นกระจก toyota นะครับแบบเดิมแบบแบ่งช่องตรงนี้นะครับโลโก้เดิมอยู่ครบหมดเลยทุกจุดนะครับ นะกระจกมันจะต่างปีกันนะถ้ารถปีมากขึ้นนะสังเกตกระจกนะช่องบานกระจกมันจะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็แจ้งเป็นความรู้ นะครับ พอมาถึงด้านข้างเนี่ยเดิมๆนะครับสีสวยๆแบบนี้นะครับขนาดความสูงก็ สองเมตรสิบนะสองเมตรสิบนะเข้าห้างได้สบายสำหรับ Toyota Commuter นะครับหลักๆเลยนะครับคันนี้จะได้รถเดิมรถสวยนะเป็นรถพร้อมใช้งานนะได้เบาะ วี ไอ พี นะครับด้านหลังก็เป็น กระจกเดิมนะครับแล้วก็มีกระจกสองหลังนะไฟปัดน้ำฝนไฟเบรกนะครับไฟท้ายเดิมโรงงานนะไฟท้ายเริ่มงานก่อน Minor Change นะไฟปีสิบสอง จะไม่ได้มีแบบนูนๆหรือว่าไอ้นี่ใหม่นะมันจะเป็นไฟตัวเก่า นะครับ ฝาท้ายก็ใหญ่ๆแบบนี้นะครับตัวนี้นะครับกันชนเดิมๆเก็บงานมาแล้วนะครับ พอเปิดดูโครงสร้างนะครับด้านท้ายเนาะรถตู้นี่จะเห็นได้เลยว่าเบาะ วี เราขยับมานะมันจะมี ที่เก็บสัมภาระเพิ่มขึ้นช่วงนี้นะครับเพราะว่าเราทำพื้นใหม่ด้วยนะครับใส่เป็นเบาะ วี สีดำนะเบาะ วี สีดำสามแถวนะครับเป็นสิบที่นั่งนะครับในเนี้ย เก้าและด้านหน้าข้างคนขับอีกหนึ่งเป็นสิบนะครับนะแล้วโครงสร้างตัวรถนะครับดูได้เลยนะนะครับเป็นอาร์คนะซีลทางมะพร้าวนะครับเดิมๆนะรถปีสิบสองอาจจะมีร่องรอยบ้างนะครับก็แจ้งตรงๆนะพวกเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้ นะครับ หลังโครงหลังคาสวยๆเลยนะครับฝั่งนี้ก็เช่นกันนะ นะครับเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบ นะครับ นะคันนี้คือ Toyota Commuter นะครับ สองจุดศูนย์ นะครับด้านฝาท้ายโครงสร้างซ้ายขวาเดิมแล้วนะครับแล้วไปดูเดี๋ยวไปดูด้านในนะตัวเบาะ นะตัวเบาะ คันนี้ผมบอกเลยว่าได้ตัวประตูประตู เป็นประตูดูดไฟฟ้า นะครับ เมื่อสักครู่ผม test ไปนี่เดี๋ยวดู เป็นประตูดูดไฟฟ้านี่ดูดแล้วนะครับเข้าแล้วเป็นประตูดูดไฟฟ้านะครับทำให้แล้วจบๆนะครับแล้วได้เป็นตัวเบาะ V สามแถวนะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องแพนมาเลยนี่เป็นเบาะ V สามแถว นะครับเป็นเบาะ V สามแถวนะกว้างมากนะครับกว้างมากๆนะ ด้านหลังนะจะนั่งได้สาม นะครับด้านหลังนั่งได้สาม นะครับซึ่งสะดวกสบายมากนะสำหรับเบาะด้านหลังนะปรับแยกได้นะครับปรับแยกได้แบบนี้ นะ เราซื้อในราคา หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาท นะครับหกสองห้านะครับได้รถตู้ Toyota Commuter นะเป็นเบาะ V หลังสามนะครับกลางสามหน้าสามนะครับเก้าละสิบนะครับทั้งหมดมีสิบที่นั่งนะครับได้เบาะไปเลยทำพื้นให้แล้วนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะเดี๋ยวเราเก็บงานบ้างนิดหน่อยนะครับก็พร้อมส่งมอบ นะครับคันนี้มีลำโพงด้านหลังให้นะครับสองจุดฝั่งนี้นะครับแล้วก็แอร์ปกติแอร์เดิม นะครับคือได้ตัวเบาะเนี่ยก็หลายหมื่นแล้วนะกับราคาหกสองห้าแล้วฟรีดาวน์ด้วยรถตู้ผมบอกเลยจัดหนักจัดเต็มแน่นอน นะครับเบาะแถวนี้นะครับก็นิ่มๆเลยคือเบาะ V ถ้ามันเป็นสีดำอ่ะมันจะดูสวย นะครับมันจะดูสวยงาม นะครับ จริงๆมันขยับได้นะแต่ว่าผมไม่ได้เหยียบมันเฉยๆเมื่อกี้นะแล้วก็ด้านข้างก็บุมาให้แล้วนะบุสีดำมาให้ นะครับบุสีดำมาให้นะดูเนื้อเบาะนะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับเบาะวีสีดำหาที่ไหนนะ Toyota Commuter นะครับโครงสร้างตัวรถเราการันตีอยู่แล้วนะครับนะหลังโครงหลังคาอะไรเนี่ยดูนะ นะครับเดิมๆแบบนี้นะครับเม็ดอาร์คนะครับเดิมหมด นะครับ รถสวยรถเดิมจริงๆรถตู้นะครับดูไม่ยากนะเดี๋ยวผมพาชมเลยดีกว่าว่าจุดสังเกตหลักๆนะของรถตู้ นะครับนี่ดูนี่เลยนี่เข้านี่เลยซอกหน้านะครับแก้มด้านซ้ายนะดูหัวน็อต นะครับไม่มีขยับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับรถไม่มีแปะแน่นอนคันนี้ นะครับรถสวยรถเดิมนะตัวเบาะด้านหน้าก็เป็นสีดำ นะครับเป็นสามที่นั่งเหมือนกันเป็นสีดำแต่ว่าอันเนี้ยห้ามนั่งนะตำรวจจับ นะครับคันนี้เป็นเกียร์ manual ห้า speed นะเป็นเกียร์ manual ห้า speed นะครับรถสวยๆรถเดิมๆนะครับ ด้านหน้านะครับพาซอกฝั่งซ้ายนะครับไม่มีอะไรนะสวยๆใสๆนะรถอ่ะเดิมสนิทเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ชมกันนะสำหรับตัวห้องเครื่องฝั่งนี้ นะครับ นี่ นะเป็นไง นะรถเพิ่งเข้ามานะครับ โครงทรงโครงสร้างตัวรถเดิมหมดนะครับห้องเครื่องนี้แห้งๆนะครับเดี๋ยวเก็บงานทำสปานะครับถ่ายของเหลวให้หมดนะครับรถสวยๆแล้วเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย มันประหยัดน้ำมัน นะครับใครหลายๆท่านก็หาอยู่นะเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับแผ่นพงแผ่นเพจ สวยๆนี่ Japan ด้วย Japan ด้วยเป็นไงล่ะ Japan ด้วย นะครับรถสวยเดิมนะครับคันนี้คือ Toyota Commuter นะเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับเดี๋ยวไปชมฝั่งคนขับนะครับว่าฝั่งนี้เดิมแล้วนะครับแล้วมาดูฝั่งนี้ นะครับว่าจะมีอะไรบ้าง นะครับ นี่ส่องเข้าไปก่อนเลยนะแก้มาแล้วนะฝั่งนี้เหมือนเดิม นะครับน็อตเดิมเหมือนกัน นะครับเดิมสนิทเลยนะครับนี่เดิมหมดเลยนะครับไล่ลงมาได้เลย นะครับคันนี้เป็นเกียร์ manual ห้า speed นะครับ นะเป็นเกียร์ manual ห้า speed นะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน กิโล นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน กิโล นะครับรถสวยๆมีจอวิทยุ เจ บี ซี ให้นะครับเป็นเกียร์ manual นะครับแอร์เป็นแบบ ก่อน minor change แล้วกันนะแอร์เป็นแบบตัวเก่านะครับเป็นแบบใช้เลื่อนๆเอานะยังไม่ใช่ที่หมุนนะครับที่เปิดแอร์หลังมีครบเลย นะครับนะรถสวยเดิมโรงงานนะครับเก็บงานให้แล้วนะชุดกันชงกันชนอะไรต่างๆนะครับนี่เนียนๆดูด้านหน้า นะครับน็อตไม่มีขยับเลยนะครับนี่น็อตไม่มีขยับเลยฝากระโปรงฝากระโปรง นะครับน็อตเดิมนะครับโครงสร้างนี่เดิมลงมาอย่างนี้เลย นะครับ ราคาหกสองห้าผมว่าคุ้มนะถึงเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ปีสองก็จริงแต่ว่ารถมีเบาะแล้วนะโครงสร้างเดิมนะครับหน้าหลังเดิมๆนะครับคันนี้นะถ้าใครสนใจนะครับติดต่อเข้ามาที่บริษัทธออโต้ได้เลยนะอยากได้รถโครงสร้างเดิมๆแบบนี้นะครับรถสวยๆรถหน่วยงานคัดเกรดนะครับต้องที่นี่เลยนะธออโต้ นะครับให้ดูจุดหลักๆไปแล้วนะครับสำหรับคันนี้คือหนึ่งนะครับได้อะไรนะรถ ได้ปีได้ราคาได้เลขไมล์ได้โครงสร้างเดิมๆนะที่พาชมแล้วก็ได้เบาะ V ด้านในนะครับเบาะ V ด้านในนะครับแล้วก็ประตูดูดไฟฟ้าได้ล้อแม็กนะแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับในราคา หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นสาวก Toyota Commuter นะครับก็เดี๋ยวมาเจอกับผมนะเนทออโต้ได้ใหม่นะครับนอกจาก commuter แล้วรถครอบครัวรถเก๋งรถกระบะนะครับเรามีหมดเลยนะครับหรือว่าจะเป็นรถ Toyota Camry Honda Accord นะครับเรามีทุกรุ่นทุกแบรนด์นะครับรถทุกคันนะครับผมบอกเลยว่าการันตีด้วยคุณภาพ นะครับยังไงวันนี้ผมเนทออโต้นะครับกับเจ้าตัว Commuter สองจุดห้า ปีสิบสองเบาะ วี ไอ พี ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ